สวัสดีครับพบอีกเช่นเคยครับผมร้าน Arm probike นะครับวันนี้อยู่กับเจ้าครับผม BMW นะครับผมเป็นตัว GSA 1200 ปี 2018 ครับผมรถเพิ่งเข้าใหม่ๆเลยนะครับผมจะพาชมปีหลังเบิกใหม่นะครับผมตรงรุ่นจากศูนย์นะแสนกว่าบาทนะครับผมมีท่อ Akrapovic นะเป็นไทเทเนียมนะครับผม full ทั้งเส้นนะโช้คหลังสามารถปรับไฮดรอลิกได้นะครับ crash bar การ์ดเบรก พร้อมลุยครับผมแล้วก็สปอตไลท์ครับผมตรงรุ่นนะครับผมทำได้นะครับเนี่ย รถอะซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมมีที่ใส่น้ำมาให้ด้วยนะ ก็เป็นกุญแจ keyless นะครับ เปิด วิ่งอยู่ 50,000นะครับผม รถ BM ไม่ต้องห่วงครับรถมันสายเดินทางอยู่แล้ว มาฟังเสียงเครื่องกัน อย่าไปดูที่ไมล์เยอะนะครับผมดูที่ว่าสภาพเครื่องดีกว่าแล้วก็แต่เป็นแต่ลมนะครับ บีบแต่แล้วสปอตไลท์กระพริบด้วยนะ สามารถจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะใครหาอยู่ GSA 1200 ปี 2018 นะครับผมสีเดิมโรงงานนะแต่งเต็มๆอย่างนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วติดต่อเข้ามาเลยส่วนนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ